โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับไปเดินไปโถ เดี๋ยว
เอาเก็บเป็นไรนี่
ฮะ
เก็บเป็นไร
วันว่างๆวันว่างๆไม่อยากไปอยากเจอมันนะครับวันว่างๆผมบอกไปเลยโอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานั่นเองครับ มันใช้คนพิการไปเอาฝาให้มันนะคิดดูว่าอู้ นี่ฝาลูกค้ามันนะครับแต่มันใช้ผมอ่ะนี่ดูนี่ นี่ก็ความโง่ของตัวเองนะครับไม่มีอะไรหรอกโง่โง่เอง ไปเดี๋ยวพาไปดูรถกันวันนี้น้องๆคนไหนที่สงสัยนะครับเห็นมีเม้นถามว่าฝาแลบคืออะไรนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าฝาแลบคืออะไรไปเดี๋ยวก่อนชมคลิปนี้ไปนั่งก่อนไป อันนี้เป็นฝาลูกค้านะครับซึ่งเอามาเป็นตัวอย่างเฉยฝายังไม่ได้แทงพอร์ตนะอันนี้ ส่วนคนที่สงสัยนะครับว่าไอ ฝาแลบคืออะไรนะครับผมคือมันจะมีเสียง แลบๆออกอะแปรดเสียงเหมือนมันแก๊กเหมือนมันอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้แก๊กนะครับผมมันเป็นอาการแบบ เกิดจากกำลังอัดเยอะเกินเลยอย่างหนึ่งบางที ส่วนรองลงมาผมก็คิดว่าเป็นอาการที่แบบว่าขันน็อตฝาไม่แน่นนะครับ เวลาเราขันน็อตฝาไม่แน่นนี่มันก็แบบ มันมีจังหวะที่มันคลายได้เนาะตอนเราทากาวไปเนาะ นิดหนึ่งแหละมันอาจจะคลายนะครับอย่างน็อตคลายก็ฝาแลบได้แล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝาไม่ได้องศานะครับ ซึ่งปาดฝามาเบี้ยวนิดหนึ่งเงี้ยสมมุติว่าเสื้อเรามันตรงใช่ไหมแต่ฝาเรามันเบี้ยว มันก็แลบได้เหมือนกันนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ มันอาจจะเกิดขึ้นได้เลยนะครับผมกับเสื้อนะครับแบบว่ามัน เสื้อมันปอกมันแบบ ปาดมาไม่เรียบนะครับผมเสื้อเนี่ยเสื้อมันก็จะดันอยู่กับตัวเนี้ยแบบนิดหนึ่งนิดเดียวอ่ะก็ทำให้ฝาแลบได้แล้วอันนี้ นี่ครับอาการฝาแลบที่มีคนถามเข้ามานะครับผมอันนี้เดี๋ยวก็รอมันแทงฝาเดี๋ยวก็จะพาไปดูว่า มันแทงไงเนาะ ถ้าได้ดูนะถ้ามันอยากแทงวันนี้นะถ้ามันไม่แทงก็ไม่เห็นหรอก ไปเดี๋ยวพาไปดู125ว่าถึงไหนแล้วนะครับผม โอเคครับนี่นะครับน้องเศษขยะเราตอนนี้ขนาดยังขี่ไม่ได้เนาะแล้วอะไรแบบว่าไม่ได้ไปลด option อะไรขนาดนั้นนะครับไม่ใช่แบบว่าปั๊มแท้โช้คแท้อะไรเงี้ยล้อยังไม่แท้เลย ไอ้แค่จัดสภาพแค่มันได้ประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยครับหมด 30,000 แล้วนะครับผม มี 30,000 แล้วแหละตอนนี้แต่จะจำไม่ได้แล้วต้องดูบิล นี่ครับล้อก็ใช้เป็นล้อโมลาดเทียมนะครับผม ยางนี้เป็นเบอร์200นะ นี่ดูดิ นี่ได้แค่นี้แหละยังขี่ไม่ได้เลยแต่ว่าก็มีน็อตแท่นเครื่องน็อตอะไรที่เบิกมาแล้วนะครับ นี่ตะกร้าก็เรียบร้อยใส่แล้วเป็นตะกร้าแท้นะครับผม แล้วก็โอ้ยเจ็บขา รถคันนี้นะครับปั๊มบนก็ยังใช้เป็นปั๊มเดิมอยู่นะครับผมแต่ปั๊มล่างนี่ใช้เป็นนิชชินก๊อปนะครับ สายเบรกก็เป็นของอะไรวะเนี่ย ไม่แน่ใจ
สาย PSI
โมลิน สายเป็นโมลินนะครับก็ไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนนะครับผม ปั๊มก็เป็นนิชชินนะครับ ล้อก็ จานเบรกก็ก๊อปครับก๊อปทั้งคันคันนี้ ไม่น่าเชื่อนะว่าแค่นี้มันจะหมดเยอะเนาะ แต่ผมจะพาไปดูรถคันนู้นนะครับผมแป๊บหนึ่งนี่พาไปดูชุดหลังคันนี้ก่อน นี่เดินไปปีกัน แต่ว่าไฟเบอร์คันนี้ต้องเบิกใหม่นะครับผมไฟเบอร์ข้างเนี่ย อันนี้ไฟเบอร์เทียมนะครับผมไม่ใช่ไฟเบอร์แท้นะ ดูดิ1 2 3มีรูนะครับอันนี้ มัน ทำอะไรวะ มันขันน็อตแล้วขันทะลุนะครับผม นี่เรือนไม้ก็นี่ซ่อมเสร็จแล้วเป็นเรือนไม้แบบ ซ่อมเสร็จมันก็ดูสภาพเป็นใหม่กิ๊กเลยเนาะนี่นะครับ เราก็เบิกพวกแผ่นข้างในพวกเกน้ำมันพวกอะไรมาใหม่ เฮ้ย อันนี้ยังหาสวิตช์สตาร์ทไม่ได้นะครับก็เลยได้กลายเป็นสวิตช์เตสองฝั่งนะครับ แล้วก็ นี่เลย โช้คหลังนี่1,000 กว่าบาทเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ โช้คหลัง 2,000 กว่าบาท แล้วก็มีบังโซ่ใส่แล้ว
ใจเย็นหน่อย
อันนี้พักทงพักเท้าใส่ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าคันนี้หมดเยอะแล้วนะครับผม คันลูกค้าที่มานะครับเดี๋ยวหันไปให้ดู ว่าคันนี้หมดประมาณ 30,000 แล้วคันนี้แต่คันนี้ผมไม่รู้เท่าไหร่นะครับผม นี่ ครับสำหรับคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับผมเอามาทำเครื่องทำอะไรใหม่จัดสภาพใหม่ ตอนแรกเขาจะทำเป็นรถเบาเลยแต่ว่าเขาเห็นน้องเศษขยะของเราแล้วเขาก็อยากทำเป็นรถหนักคืนนะครับ รถคันนี้ไฟเบอร์เป็นไฟเบอร์แท้นะครับเบิกศูนย์ ไฟเบอร์คันนี้สั่งมานะครับผมเป็นไฟเบอร์แท้ไม่ใช่งาน ABS นะครับ อันนี้เฉพาะไฟเบอร์ก็ 4,800 แล้วนะครับผมไฟเบอร์รวมสติกเกอร์นะ 4,800 นะนี่ที่เห็นเนี่ย แต่สีศูนย์กับสีนี่มันต่างกันอยู่แล้วนะแบบของเขาสวยจริงคันเนี้ย โชว์เขาก็ใช้เป็นโชว่าก๊อปเหมือนเรานะครับผมแต่ก็สวยอะแต่ว่า swing arm คันนี้จะเป็นปาวานนะ ปาวานนี่มันจะยาวกว่าของเดิมนะครับผม นี่ arm เดิมระยะห่างมันจะอยู่ประมาณนี้นะจากนี่ไปบางโคนนะแบบโซ่อันนี้ก็โซ่กระเถิบถอยหลังแล้วนี่ ดูดิ แต่ว่า arm ปาวานขนาดหน้าสุดนะ หน้าสุดยังแบบเกือบชิดบางโคนนะก็ถามว่าสวยไหมก็สวยกันคนละแบบนะครับผม รถคันนี้เขาก็ไปจัดมาแล้วเป็นน็อตหน้าคมทั้งลำเหมือนกันนะครับ ไม่ทั้งลำหรอกแต่ก็เยอะก็เป็นน็อตแบบใช่เลยนี่น็อตพักเท้ายังใช่เลยดูครับ คันนี้ก็เก็บรายละเอียดมาเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ยังไม่ได้ขึ้นโครงขึ้นเครื่องตอนนี้ขึ้นโครงมาแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องพูดผิด ส่วนปั๊มหน้านะครับเดี๋ยวใส่เอาดีกว่า เจ็บขาขี้เกียจเดิน ปั๊มหน้าคันนี้ก็เป็นนิชชินเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคันนี้ไม่มีคาลิปเปอร์ซึ่งของเราได้ใส่คาลิปเปอร์ไปแล้วนะครับผมคาลิปเปอร์มิเนียม คาลิปเปอร์คืออะไรนะครับคาลิปเปอร์คือตัวเนี้ย อันนี้ จานหน้าเป็นจานเจาะนะครับน่าจะเป็นจานเดิมเจาะนี่ดูจากสภาพจานแล้วน่าจะเป็นจานเดิมแท้เจาะหรือเปล่า ไม่แน่ใจ จะเปลี่ยนล้ออยู่นะครับผมช่วยผมยุเจ้าของรถหน่อยว่าให้เขาใส่ล้อสีอะไร คันนี้ปั๊มบนเป็นฐานดำก๊อปนะครับราคาก็ ประมาณ400กว่าบาทแค่นั้นแหละแต่ก็ใช้ดีนะถ้าใครเคยใช้ปั๊มฐานดำก๊อปจะรู้เลยว่ามันก็มีบริษัทหนึ่งที่ทำออกมาแล้วมันดีอ่ะ ก็ไม่แตกอะใช้เป็นปีก็ยังอยู่ได้อะ นี่แต่ดูน็อตดิ นี่เขาก็ไล่น็อตมาทั้งคันเหมือนกันนะครับผมคันนี้เลื่อนไม้ก็ซ่อมเอานะครับนี่เดี๋ยวให้ดู อึบ อึบ นี่เห็นไหม เลื่อนไม้ก็ซ่อมมาเหมือนกันนะครับก็ดูไม้ดีเนี่ยพูดถึงรถคันนี้ก็เก็บเนียบดีนะครับผม กันตกก็เป็นกันตกเบิกแท้นะครับนี่ สวยไหมล่ะตอนแรกมันเป็นกันตกเจาะไงไม่สวยอันนี้ก็เป็น นี่ไล่น็อตเหมือนกันน็อตกันตกก็ไล่มา แบบเดียวกันไหม เป็นแบบเดียวกันนะครับผมคือ สองคันนี้ก็จะทำเป็นรถหนักทั้งคู่นะครับก็ น่าจะจ้าบแหละ พาไปดูเขาทำงานกันดีกว่าวันนี้ นี่ครับก็มีรถมาลื้อนะครับเป็นรถลูกค้านะครับผมซึ่งมันดังมาใช่ไหมหรือว่าเขาให้ประกอบแล้วมันดัง
มันดังมาแล้วแหละ
มานะครับแล้วประกอบไปแล้วมันดังคือก็ไม่รู้ว่าอันนี้มาจากที่ไหนคือมันต้องทำไหมแหละรถข้อมันก้านมันรวมแล้วเดี๋ยว นี้ประกินประมาณ20 มิลถึงไหมวะ ประมาณ25 มิลนะครับผมไม่ถึงหรอกมั้ง แต่เยอะอยู่นะ ประกินประมาณ20 มิลนะครับถ้าดูแบบไม่ต้องวัด ลูกประมาณ โอ้ 68 69 70ไปนี่ถึงไหมวะ
ถึง
ไม่ใช่6แน่นอนนะครับผมซึ่งมันใหญ่มาก นี่ก็มันดังมาถ้าถามว่าดังอะไรตอนนี้เท่าที่วิจัยนะครับผมคือดังข้อดังคลัตช์ ดังข้อดังคลัตช์ดังลูกสูบนี่มันจะดังไม่เหมือนกันนะอันนี้มันดังข้อนะครับผมนะข้อมาดู นี่ครับข้อเหวี่ยงนะครับถ้ามันโยกซ้ายขวาได้นี่มันไม่แปลกนะครับผมถ้าโยกซ้ายขวานี่มันไม่แปลกหรอกแต่ถ้ามันโยกขึ้นลงแล้วมันก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยนี่แหละคือสาเหตุที่รถมันดังครับไอ้ซ้ายขวานะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าแน่นซ้ายขวาก็ รถก็หนืดหมดแหละเนี่ยไอ้โยกเนี่ยมันไม่แปลกหรอกมันก็อาจจะมีโยกบ้างแหละแต่ถ้าโยกขึ้นลงเนี่ยไอ้จุ้ยในคอให้มันดังดิถ้าเคาะแล้วมันดังนะครับมันจะมีเสียงมันจะดังไหมวะ นี่ อันนี้คือมันดังมันมีระยะห่างในเขาเรียกอะไรมันเป็นลูกปืนใช่ไหมอันนี้
ห่วง
นั่นแหละไอ้ห่วงข้อเหวี่ยงนั่นแหละข้างในครับ
ไม่ครับโยกดูนี้
โยกขึ้นโยกลงนี่ถ้ามันโยกได้นะครับ เปลี่ยนได้ควรเปลี่ยนนะครับรถที่ชอบมองข้ามกันก็คือเอ้ยใช้ไปก่อนได้ไหม ก็ใช้ไปก่อนได้ครับแต่ถ้าคุณใช้แล้วเอาไปซัดรถเล่นอย่างนี้ก็ตามนั้นแหละก็แข้งก็หลายคันอยู่ครับที่มีประสบการณ์มา ไอ้ขาดล่างมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ขาดแล้วก้านมันชอบวิ่งลงมาขัดมันก็เลยไปกวาดในแข้งด้วยนะครับ คือรถก็มีประสบการณ์หลายคันนะครับอันนี้ก้านแล้วเนี่ย 2N ไม่รู้นะครับ ไม่เคยใช้ GTO Mark 4 หรือเปล่าไม่ใช่ในดูอีกด้านหนึ่ง มันก้านอะไรวะ
เทนจิเออนี่เขียนกับเทนจิ
อ๋อเทนกิ นี่น่าจะเป็นก้าน2จังหวะแน่นอนแหละครับผมแต่ไม่รู้ก้านอะไรเนาะ A100 หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ 2N4
กั้นอะไรล่ะที่สายมันยาวอ่ะ
TM ก็ลองดูนะครับใครที่รู้ก็ช่วยเม้นหน่อยนะครับว่ามันคือก้านอะไร อันนี้ลูกสูบไหนดูลูกสูบคนไหนครับ ติดมาไหมลูก
ไม่ลูกคุณขวา
อ๋อ
อยู่ไหนจะ
เฮ้ยเอารังคัดมาก่อนเอารังคัดมาก่อน รถนะครับรถที่เป็นลูกใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นรังคลัตช์โซนิกนะครับผมนี่ถ้าถามว่ารังคลัตช์โซนิกดีกว่ารังคลัตช์เดิมยังไงก็ดีกว่ากันเท่าตัวหนึ่งเลยแหละ รังคลัตช์โซนิกจะมีแค่4สปริงนะครับแต่4สปริงนี่คือมันแข็งกว่ารังคลัตช์เดิมที่มี6อีกนะคือแล้วแผ่นคลัตช์มัน ยังไงวะแผ่นคลัตช์มันหนากว่าไหม ฮะ
น่ากว่า
มันได้เยอะกว่า
แผ่นคลัตช์มันได้เยอะกว่าเนาะมันใหญ่กว่าเนาะไม่รู้นะครับผมก็พูดมั่วๆไปงั้นแหละ
ใหญ่กว่า
อันนี้ก็เจาะร่องน้ำมันเพิ่มนะครับผมให้น้ำมันมันเข้าไปเลี้ยงคลัตช์ได้เฮ้ยไม่ใช่มันดังนี้เลยนี่วะเมื่อกี้ นี่นะครับก็ให้เขาย้ำคลัตช์ใหม่ได้ไหม คือถ้า เฟืองเขาเรียกอะไรเฟืองคลัตช์ กะ ถ้วยคลัตช์มันแบบโยกได้นะครับก็สมควรที่จะทำใหม่ไหนลูกสูบมาดู นี่ลูกก็ ลูกเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหประมาณ69นะครับผม ก็ลูกสูบก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าสภาพใหม่ก็อาจจะดังแล้วก็ไม่รู้ว่าดังอะไรเนาะก็เลยเอามาให้ดาพาดู
เห็นนี่ไงคนอื่น
แต่ก็ดังก้านเลยครับแน่นอน นี่ดูสภาพรถดิ แม่ง ไม่เท่าไหร่ ดูดีกว่ามอเตอร์คอร์สเรานิดหนึ่งเอาแต่ว่ารถเขาก็โอ้โห ลูกสูบนะครับคือ
เอาข้างล่างนี่ครับ
ถ้าเจ้าของรถเห็นก็จัดสภาพใหม่ด้วยนะครับผมก็คือ
ฝั่งนี่ฝั่งหน้าการหัวหน้า
เครื่องกำลังจะได้แล้วก็ขอเป็นโครงสภาพใหม่เดี๋ยว ถ้ายกเครื่องอันนี้ใส่โครงนี้ก็จ้าบอยู่เนาะเนี่ยคันแดงกับคันเทานี่แต่ คงไม่ทำหรอกครับลูกใหญ่เพราะว่ากลัวครับกลัวน็อตตกหายทีละตัวครับเพราะว่ามันสั่นนะครับผมคือรถลูกใหญ่สังเกตด้วยว่าเขาจะไม่ค่อยแต่งอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันตกหายจริงๆพวกน็อตพวกอะไรมันคายจริงๆนะครับทีละตัวต้องไล่เช็คตลอด เหงาไปแล้ววันนี้ไอ้หนุ่มไปไหนวันนี้
นี่
มันมีเมียน้อยไหมเองวะ มันส่งของให้ลูกค้าอย่างนี้ ฮะ ใครที่รอของจากหนุ่มน้อยนะครับก็ต้องเข้าใจมันนะครับคือมันก็รอของส่งมาเหมือนกันแต่ของที่มีอยู่ก็ส่งได้เลยนะ ของที่มีอยู่ที่ร้านสต็อกไว้อยู่ร้านก็คือส่งได้เลยครับแต่ของที่รอก็ต้องรอผมรอเขา3 วันผมส่งให้คุณอีก3 วันอย่างเงี้ยก็มันก็นานหน่อยแหละคนบางคนก็คิดว่าเอ้ยทำไมมันนานจังทำไมมันไม่ส่ง ของที่มันมีนะครับก็มีพวก กล่องไฟพวกเรือนพวกอะไรนะครับ อยากแจกแคมว่ะไปเอาแคมมาแจกตัวหนึ่งไหม ไม่แจกหรอกนะครับตัวเดียวน้อยเดี๋ยวผมจะคิดกันว่าจะแจกอะไรมั่ง แล้วเจอกันหน้าเฟซผมนะครับใครที่ไม่เคยมี Facebook ผมก็ดูเอาที่หน้าปกนะครับ ส่วนเครื่องพวกเด็กแว่นนี่กับเครื่องรถมันนะครับก็กองกันอยู่นี่นะ ซึ่งตอนนี้รถยังขี่ไม่ได้สักคันนะครับผมถ้าถามยกเครื่องลงทำไมก็ มันยังไม่แรงครับก็เดี๋ยวไล่ให้มันแรงก่อนมันไม่ค่อยแรงเนาะอยากให้แรงกว่านี้ก็ต้อง ยกไล่ใหม่ก่อนนะครับผม โอเคครับผมน้องๆก็ช่วยผมคิดหน่อยนะครับผมว่าจะจัดรถคันใหม่นะครับว่าเอามาปั้นเลย อยากได้เป็น KR Victor หรือ Serpico นะครับว่าให้มาอยู่ในช่องของเรานะครับผมก็เดี๋ยวจัดอีกคันหนึ่งก็ ช่วยกันคิดหน่อยเนาะว่าจะเอารุ่นอะไรขึ้นมาปั้นเนาะ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับผมถ้าใครดูถึงตอนนี้นะใครรีมาถึงตอนนี้ก็ช่วยกันคิดหน่อยนะครับผมจะจัด KR หรือ Serpico หรือ Victor นะครับมา เราจะขึ้นโครงแบบจับๆเลยคืออันนี้เป็นงานเร่งรีบนะครับผมอยากได้อยุสักคันหนึ่งเราไปหาซื้อก่อน ไปอันนี้ก็กำลังหลบวาล์วลูกสูบนะครับผม ตั้งแต่มีเครื่องก็หลบเองครับก็ทะลุไปหลายลูกเหมือนกันเนาะกว่าจะได้กว่าจะเป็นเนาะ นั่นแหละครับผมก่อนจบคลิปวันนี้ก็อยากให้น้องๆช่วยกันมิ้นนะครับผมว่าจะให้ผมจัด KR Victor หรือ Serpico มาปั้นนะครับผมก็ต้องมีแหละสักคันเนาะช่องของเราเนาะของพี่โอมเขามี PZ นะครับผมแต่ผมจะจัดเป็นคาวานะครับไม่ได้ตามกระแสนะครับแต่อยากได้มานานแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้ว ใครที่ชอบเล่นเกมนะครับอย่าลืมแอดไปที่ 369TH นะครับผมเล่นง่ายได้เงินจริงเว็บนี้ไปแล้วเจอกัน